หืมอะไรเด้อ มีบางอย่างใกล้เข้ามา ยูฮูนี่ไงเท่เปล่า ตำรวจแข็ง จะเข้าไปจริงเหรอ นั่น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 แบบแบบแบบ เฮ้ย เอ้ยไม่เข้าใจเก็ตมุก แต่ เครียดเครียด ลูกศิษย์ไม่พักดี อุมาลัยไต เอ้ยเยอะจริงๆเลยพวกนี้ นี่นะ ตัวเก่าอยู่ไหนมีเจ้าเวทอยู่ไหน อยู่ไหน ต่อครับ เจ็บคอแล้วเกิน เฮ้ยขอมันยังอัดอยู่เถอะถ้าไม่ได้อัดนะแล้วมีเรื่องกันแน่ นี่ไงเยอะเกินไปแล้ว เฮ้ย นี่นะ โอ้ มาประกอบครับ และสิ่งนั้นก็คือโรบิน ชุดอะไรสักอย่าง นี่นะสไตล์คลิกไปเลย ต้องเป็นเดลิทเลอร์เท่านั้นนะครับ แย่จริงๆ แล้วชุดนี้มันทำอะไรได้เนี่ยฮะ มีขาเป็นตั๊กแตนเพิ่มขึ้นยังไง อยากรู้จริงๆ เฮ้ย หมุนรอบๆครับเลโก้จะสำคัญคือการดูรอบๆว่ามีอะไรบ้าง ถึงสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบก็ตาม โอ้เหรียญม่วงสุดยอดไปเลยค่อยคุ้มค่าหน่อย เฮ้ย เยอะไปแล้ว พวกนี้เนี่ยมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวจะน่ารำคาญอ่ะง่ายๆ เฮ้ย เป็นตัวแบ็คแมนนะครับเออ โดยความไม่ว่าตอนนี้เราไม่รู้โรบินมีประโยชน์อะไรเราเลยไม่ทำอะไรสักอย่าง มีไว้ให้ต่อแค่นี้แหละ มันอาจจะมีประโยชน์ในบางความต้องการก็ได้ บังนะ กดตรงนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ไม่มี เออ เครียดเครียด เฮ้ย เฮ้ย ทำไรงูนี่ง่ายจะตาย ดู ให้ดี เป็นไงง่ายไหม โอ้ยไม่น่าตีเลย แล้วนี่วิทำอะไรนะฮะ เฮ้ย เอ้ยน้ำแข็งกระจอก นี่นะ จักเยอะไปแล้วนะเนี่ย ต่อครับ ได้รถมาคันหนึ่ง รถมาริลาด้วยนะ มีไอศครีมจ้าเด็กๆใครก็ปื้อบ้างนะไอศครีมไอศครีมเดี๋ยวรถพังไม่อยากชอบเฮ้ย ฉันไม่ชอบรถพังได้น้อง ไม่ใช่ฮะ เฮ้ย ไอ้ยะ เฮ้ย เยอะเกินจำเป็นนะพวกเองนี่ไม่ รถฉัน อืมความจริงก็ไม่ใช่รถเราหรอก รถไอศครีมเนี่ยมันไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยโอ้ได้เลยเว้ยอย่าอย่าทำลายไม่ เฮ้ย แผนการสุดชั่วร้ายอย่างข้าต้องผลักพวกเจ้านี่นะไม่เหรียญ ชักมากไปแล้วพวกนี้ แป๊บนึงนะขอเวลาก่อน เฮ้ย โอ้รถเข้าไปไม่ได้โอ้ยเหรียญตก อีกแล้วครับผู้ชม ไม่นะ ไอ้พวกนี้นี่จริงๆเลย ต้องทำแบบรุนแรง ดีๆไม่ชอบ เพลงนี้ผมรู้นะครับความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ เฮ้ย โอ้ย หาไว้เลยเฮ้ยแอดชิว เฮ้ย อ๋อ ปักมันจัดการที หวังพึ่งไม่ได้เลยปักตัว ชีวิตเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย โอ้ยหมดหวังแล้วเลิกเลิกเลิก ไม่ได้ฮะ อืมเลิกเล่นเสียเวลาได้ละรู้ละคืออะไร เฮ้ยมันก็ยังไรประโยชน์ดีแหละ อ้าวเฮ้ย มาแล้วปิดเลยเหรอวะ ร้ายกาจ เฮ้ย อีไงนี่ไง ของคำเราไม่รู้ว่าทำไงดี เล่นเกมไหนๆก็เจอแต่เนี่ย ไม่เปลี่ยนมุกเลย จะทำไอศครีมแช่แข็งให้คนเด็กเล่นกันครับ ฉันนั้นก็ทำไอศครีมให้เด็กกินทุกวันเลย ตอนนี้ต้องไปตัวกระโดดครับ เอ้ย มันคืออะไรกันแน่นะ แบ็คบอลบินโลโบ อ๋อข้ามีปีกแล้ว ลองดูหน่อยครับ แบ็คแมนมีปีกทำอะไรช่วยได้ไหม ช่วยได้จริงด้วย แต่ขึ้นยังไม่ได้อยู่ ต้องใช้ความพยายามอีกนิดนึง เอาไว้กู เฮ้ย บินขึ้นไปเฟ่ ก็ได้แล้ว ครับ ข่าวขึ้นมาก็ยังช่วยเราไม่ได้ ไร้ค่าจริงๆ เฮ้ย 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 เฮ้ยมิสเตอร์ฟีดอยู่ไหน อยู่ไหน เอ๊ต้องให้โหดด้วย พวกนี้จริงๆเลย มีอะไรไหมไม่ ไม่อยากไปชุดเก่าครับไม่มีประโยชน์ด้วยไม่มีอะไรช่วยด้วยโอ้ย เดี๋ยวต้อง ตะเคาะน้ำแข็งขึ้นหน่อย เยี่ยมขึ้นเยอะ ทำเป็นบันไดครับ หนึ่งข้าง สองข้าง มันแตกไอ้น้ำแข็งเนี่ยแตกแล้วแตกเร็วมาถึงเงินน่ะ เฮ้ย โอ้ไปทางนู้นโรบิน เครื่องปั่นไอศครีมเหรอ เฮ้ยแป๊บนึงนะมันแม่งแม่ง อ้าวไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ยกระตกกระตกกระตก เฮ้ยพี่ปูเราละเฮ้ยชาติหน้าเนอะ โรบิน ไปแล้วครับแบ็คแมนดีมาก จะเด็กรับใช้ เฮ้ยอาจจะถึงครับโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวล่วง เฮ้ย เอ้ย มาไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะ เฮ้ยตกจะได้ ขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ย มันขึ้นมาเหมือนง่ายครับ อ่า ขึ้นไปเฟ่ โอ้ไม่มีสะพาน เฮ้ย ทำมันทางตรงไม่ได้เลยไงฮะ ว่าจะเวลาเยอะหรือไม่เขาก็ฟื้นเกินเส้นขนาดครับเขาเลยต้องทำอย่างนี้ไว้เดี๋ยวมันลกที่ เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้ว โย่ อะจู เฮ้ย I am the bread เสร็จไปหนึ่งเสร็จไปสอง เอ๊ะ แป๊บแป๊บแป๊บผมได้แล้วล่วงเลยครับพี่น้อง เฮ้ย และโอ้โหฟากไว้เยอะแยะ อ้าว โรเบน เร็วๆ ชักช้าจริงๆเดี๋ยวตีเลย ตีแล้วอ่ะเฮ้ยตก เอาไปทางนั้นด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ยเกือบตก เปลี่ยนเงินไปเยอะเหมือนกันครับรอบนี้ เฮ้ย เฮ้ย น่าเบื่อ แพ็กแมน อีเยอะไปไหนนะฮะ เกมเลโก้มันต้องมาเอ่อบันเทิงโลกไปเออหมายถึงเอ่อ ข้ามโลก ก็ ไม่ต่างกันหรอกมั้งนะอืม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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย เอาสักคนทีเถอะ เฮียขอละเฮียปวดหัว หรือว่าคุณแม่ขอแล้วกันนะ เฮ้ย ให้กดไปแล้วไม่ได้ไงต้องหมุนด้วยเหรอฮะ โอ้ยโรบินไม่ขอเลยโรดโรบินเอ้ย ดีมาก ตามพี่มา เฮ้อ โอ้ยตาย เอาไปเอาเหลียวคืนไม่ได้ด้วยเฟ้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ทีหนึ่งวันนี้มันไปแล้ว นี่นะ ก็ไม่เนี่ย นอกจากว่ามีเฟกทางหนึ่งผมยังไม่รู้จัก ขอคิดก่อนนะครับ คนมันต้องใช้สมองครับ แล้วผมยังไม่ค่อยมีสมองด้วยโอ้ยฉันขับชมละ คำบน ไม่นะ เย็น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  ถึงกับเป็นขี้เถ้าน้ำแข็งป่ะสุดยอดไปเลยปืนนี้ โรบินเคยแข็งไปด้วยโอ้ย โอ้ไม่นะ โรบิน พ่อขอโทษ นี่นะไปแล้ว ปืนอะไรสุดยอดสุดยอด ชอบมันจริงเลยผมเนี่ย ไม่นะ ไป เกียร์ทีฟิกโรบิน ย่า เอ๊ะ ไม่แน่ พวกนี้เกมหนึ่งเออเลโก้โรบอทอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ครับที่เป็นเออคนนักสร้างเมืองผมไม่ได้โหลดมานะครับ มันจะแพงไปเลยคนผมไม่ค่อยได้สนใจด้วยแล้วก็ขี้เกียจซื้อนะครับ ความจริงก็ซื้อได้แหละแต่มัน มีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อย มั่นใจว่านิด อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ เออ ลงตรงนี้ครับแล้วก็ ไปไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ โรเบ เผื่อได้อะไรสักอย่าง โป้ง ผ่านมาได้แล้วน้อง เฮ้ยโฮ ชิ โอ้ช่วยคนช่วยไงวะเนี่ย เออยอมแพ้แล้ว เฮ้ย พี่เลยนะแบ็คแมน ไม่ได้เรื่อง เฮ้ย คุณทำให้เมืองนี้ผิดหวังนะ เยลลี่ปีนไม่ได้แล้ว เฮ้ย เอาเฮ้ยมันหนีไปแล้ว เฮ้ย พร้อมลุย ตรงกับแม่น้ำแข็งไฟฟ้า อิตเตอร์ฟรีส จำชื่อได้ตอนท้ายนี่นะ ไม่นะ อ้าวโรบินมีการกลับเปลี่ยนชุดคืนนี้ด้วยเหรอ หรือว่าไงเฮ้ยอ๋อ ให้ตีไปกันนะครับไปแล้วครับ เฮ้ยนี่นะมันต้องมีอะไรสักอย่างฟรีที่ทำได้ ปล่อยของกันครับเฮ้ย แบ็คแมนยังไม่อยากเป็นแบ็คแข็งแล้วนะ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีแค่เนี้ย วิ่งขึ้นไป คู่กับแบ็คแมนก่อนนะกันนะคู่ปรับตลอดกาล เฮ้ย เฮ้ยต้องไปตีแต่เราเนี่ย โคตรงงเลย เดี๋ยวต้องตีมิสเตอร์ฟรีซกันครับ นี่ไง นี่ไงนี่นี่นี่ไงวิชาคาราเต้คิดเอ้ย จัดการเลยลูก ครับ เฮ้ยยอมเตะเตะหนึ่งชาติหน้าเลย ได้แล้ว พร้อมยัง พร้อมแล้ว ทีหนึ่ง ลูกโป่งระเบิดตุ้ม ตุ้มสิ นี่นะดาวกระจายทำอะไรไม่ได้นะครับ กระจอก เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ฉันไม่กลัวหรอก ความกลัวฟรีอยู่ในร่างข้าเอ้ยไม่นะเหรียญ เหรียญไปหมดเลย ปะโถเอ้ย เฮ้ย แหละ เฮ้ย อ่า เฮ้ยอย่า เอาบินขึ้นไปกันแล้ว มัน ทำนี้เพื่ออะไรนะฮะ มีเกมเลโก้หลายเกมที่เราไม่ได้เล่นแล้วก็ขี้เกียจเล่นบางเกมสุดล่อ ไม่เคยคิดเลยเขาตายเพราะอย่างงี้ เป็นการตายที่นานที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน เฮ้ย บินขึ้นไป ไปไป ไปไป แบ็คแมนยังเคลียร์ไม่ได้เหรอฮะ เฮ้ยอยู่คิดฟรีในการนี่ขออะไรฮะเงินค่าบำรุงเหรอ บอกมานี่นะนอนเลย ดีมากโรบินจัดการของเวลาไว้ อีต่อยหมัดเดียวก็ตายได้ เฮ้ย เอาเหรอ ดูท่าทางพวกมันยังไม่หมดมุก ทางนี้ก็เหมือนกันครับเฮ้ย ลูกน้องมันมาจาก ไม่นะ ไอ้เหี้ย เออ ออกไปแบ็คแมน มิสเตอร์เฟรชแกตายแน่เออ อ้าวมันหนีไปแล้ว เราจอยบกหัว โบ้ง กลายเป็นแอ็กกี้เบิร์ดไปแล้วตอนนี้ เฮ้ย โอ้ยเราหลอกง่ายใช่เหรอ แหละ ชีวิตเกมมันก็เอาหาเกิน อะอะไรกันฮะ ปิดฝา ใส่ควง